หญิงสาวคนหนึ่งได้จองบ้านเช่าที่ดีทรอยต์เอาไว้ แต่กลับพบว่าบ้านหลังนี้มีชายเข้ามาเช่าซ้อนในวันเดียวกันกับเธอ ถึงแม้ว่าลางสังหรณ์ของเธอจะบอกเอาไว้ว่าไม่ควรทำและอาจมีอันตรายได้ แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะอยู่ค้างที่บ้านหลังนี้ และนี่ก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเธอ เรื่องราวของ Barbarian จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ Barbarian เล่าเรื่องราวของแทสมาเชล เธอได้จองบ้านเช่าที่อยู่นอกเมืองดีทรอยต์เพื่อรอสัมภาษณ์งานในวันต่อไปนะครับ แต่เมื่อไปถึงบ้านพักก็ต้องแปลกใจเพราะว่าบ้านเช่าเนี้ยมันกลับมีคนมาเช่าอยู่แล้วนะฮะ โดยชายหนุ่มที่ชื่อว่าคีธ มันเป็นการจองบ้านที่ซ้ำซ้อนกันครับ และเนื่องจากที่ไม่สามารถหาบ้านพักหรือโรงแรมนอนได้แล้วนะฮะ คีธจึงชวนเธอนั้นนอนในบ้าน และให้เธอนั้นนอนในห้องนอน ส่วนตัวของคีธเองก็นอนที่โซฟาครับ ทั้งสองคนนั้นทำความรู้จักกันพูดคุย ดื่มกิน และก็แยกย้ายกันเข้านอนนะครับ ในคืนนั้นเองแทสก็รู้สึกว่ามีคนเข้ามาในห้องมาเปิดประตู และคนนั้นก็ไม่ใช่คีธ เช้าวันรุ่งขึ้นแทสและคีธก็ออกไปนอกบ้านไปทำงานของตัวเอง ระหว่างที่เธอขับรถไปนอกเมือง เธอก็พบว่าบ้านที่อยู่รายรอบบ้านที่เธอเช่านั้น มันทรุดโทรมผุพัง ถูกทิ้งร้าง ไร้คนเข้ามาอยู่ มีเพียงบ้านเช่าที่เธออยู่เท่านั้นที่ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปกติดี นั่นมันทำให้เธอแปลกใจมากยิ่งขึ้น เมื่อแทสเดินทางกลับเข้ามาที่บ้านก่อนที่จะเปิดประตูก็มีชายเร่ร่อนคนหนึ่งไล่ตามเธอมา เขาตะโกนว่าเธอต้องไปจากบ้านหลังนี้ทันที เธอต้องรีบหนีจากบ้านหลังนี้ทันที เมื่อแทสเข้าไปในบ้านก็พบว่าประตูลงไปทางห้องใต้ดินนั้นมันเปิดอยู่ เธอจึงลงไปในห้องใต้ดิน จังหวะนั้นประตูมันก็ปิดและล็อกจนเธอไม่สามารถออกมาได้เธอจึงจำเป็นจะต้องสำรวจในห้องใต้ดินนั้น แล้วก็พบว่าที่ห้องใต้ดินนั้น มันมีห้องห้องหนึ่งที่มีเตียงซอมซ่อ กล้องบันทึกวิดีโอ ถังน้ำ แล้วก็มีรอยมือเปื้อนเลือดแปะอยู่ที่ผนังห้องนะครับ แล้วเธอก็รีบออกมา นั่งรออยู่อย่างนั้นจนครีสกลับเข้ามาเปิดประตูให้เธอออกไปครับ เธอก็เล่าเรื่องในห้องใต้ดินให้คีธฟัง คีธจึงลงไปสำรวจดูว่าสิ่งที่เธอเล่านั้นมันเป็นจริงหรือไม่และข้างล่างนั้นมันมีอะไรอยู่กันแน่ สักพักหนึ่งแทสจึงลงตามไปด้วย แล้วเธอก็เห็นว่าในห้องใต้ดินนั้น มันยังมีประตูลับที่หลังบานประตูนั้นมันคือโพรงใต้ดินที่ขุดทอดยาวออกไป ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะกลัวแต่เธอก็เป็นห่วงคีธมากนะครับเธอเดินตามทางนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็พบว่าเขาบอกให้เธอหนีไม่ให้กลับไปทางเดิมแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดจบดีเจ้าสิ่งมีชีวิตตนหนึ่งที่ร่างกายภายนอกนั้นเหมือนมนุษย์ผู้หญิงอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าหน้าตาน่ากลัวเรี่ยวแรงนั้นผิดมนุษย์มนามันก็เข้ามาลากคีธไปจับหัวของคีธกระแทกกับผนังทางเดินจนเสียชีวิตแต่เธอนั้นก็ยังยืนนิ่งจ้องตะลึงอยู่อย่างนั้นแบบไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ จากนั้นหนังก็ตัดดำมืดไป นักแสดง เอ เจ กริลไบต์ถูกไล่ออกจากรายการโทรทัศน์เนื่องจากมีข้อหาล่วงละเมิดทางเพศกับนักแสดงหญิงที่เขาร่วมงานด้วยเขาถูกกดดันให้ขายทรัพย์สินของตนเองนั้นเพื่อเอาไปชำระค่าใช้จ่ายทางกฎหมายและเขาเองนั้นก็เดินทางไปที่บ้านพักของเขาในดีทรอยต์ซึ่งเขาปล่อยให้คนเช่า เอ เจ เข้าไปในบ้านก็พบว่ามีร่องรอยคนเข้ามาอยู่เขาเดินสำรวจบ้านพบห้องใต้ดินและพบอุโมงค์ที่มันซ่อนอยู่จังหวะนั้นเองผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งก็โจมตีเขาลากเขาตกลงไปในหลุมแล้วก็ปิดปากหลุมด้วยประตูกรง เอ เจ พบกับแทสที่อยู่ในนั้นอยู่แล้วแทสบอกให้เขาใจเย็นๆเธออธิบายว่าผู้หญิงคนนั้นแค่ต้องการให้พวกเขาเป็นลูกของเธอเท่านั้นจากนั้นผู้หญิงในรูปร่างอัปลักษณ์ก็ยื่นขวดนมลงมาให้แทสดูดมันส่วนคีธไม่ยอมทำตามเธอจึงลากคีธนั้นไปอีกห้องหนึ่งถูกบังคับให้ดูดนมจากเต้าของเธอ แทสฉวยโอกาสนี้ออกมาได้และชายไร้บ้านนั้นก็มาช่วยเธอเอาไว้ทัน แทสพบตำรวจเธอเล่าเรื่องราวการถูกลักพาตัวให้พวกเขาฟังแต่ตำรวจก็ปฏิเสธที่จะช่วยเธอเพราะคิดว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงจรจัดติดยา จากนั้นหนังก็เล่าย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ชุมชนแห่งนี้ยังเป็นชุมชนที่น่าอยู่บ้านแต่ละหลังนั้นสวยงามแต่ก็เผยให้เห็นว่าแฟรงค์เจ้าของบ้านเดิมนี้มีพฤติกรรมที่ชอบลักพาตัวผู้หญิงชอบจับพวกเธอนั้นไปเป็นเชลยขังไว้ในอุโมงค์ข่มขืนพวกเธอเมื่อพวกเธอตั้งท้องและคลอดลูกออกมาแฟรงค์ก็เลี้ยงไว้จนโตจากนั้นก็ข่มขืนลูกของเขาต่อแล้วก็ทำเช่นนั้นต่อไปเรื่อยๆจนท้ายที่สุดก็เหลือหญิงอัปลักษณ์ที่มีพละกำลังผิดมนุษย์มนาคนนี้เพียงคนเดียว และนี่มันก็คือสาเหตุที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้ถึงกับต้องถูกทิ้งร้างไปเพราะความไม่ปลอดภัยนั่นเอง เมื่อมีการประกาศขายบ้านแฟรงก์ก็ยังไม่ยอมไปไหนยังอยู่ในห้องใต้ดินยังอยู่ในโพรงบ้านหลังนี้จนเมื่อ เอ เจ มาซื้อบ้านนั่นแหละนะครับ ย้อนกลับมาในเวลาปัจจุบัน เอ เจ หนีจากหญิงปริศนาไปได้แต่เขาก็พบว่าแฟรงก์นั้นนอนทรุดโทรมอยู่บนเตียง เอ เจ ดูภาพจากเทปวิดีโอก็เห็นว่าชายคนนี้ได้จับผู้หญิงมาอย่างมากมายมีการทรมานและการข่มขืนแล้วก็อัดวิดีโอทิ้งเอาไว้ตลอดจากนั้นแฟรงค์ที่อยู่ในช่วงวัยชราอย่างเต็มที่ก็ใช้ปืนฆ่าตัวตาย เอ เจ หยิบปืนนั้นขึ้นมาแล้วก็หนีไป ส่วนแทสได้กลับมาเพื่อช่วย เอ เจ ระหว่างที่เธอสตาร์ทรถผู้หญิงอัปลักษณ์ก็วิ่งออกมาหาเธอที่นอกบ้านเธอก็เลยตัดสินใจขับรถพุ่งเข้าชนแล้วก็รีบลงไปช่วย เอ เจ แต่ในขณะเดียวกันนั้น เอ เจ ก็ไม่รู้ว่าใครวิ่งมาจึงคว้าปืนและยิงสวนออกไปที่ท้องของแทสทั้งสองคนช่วยกันพยุงร่างและก็หนีออกจากบ้านหลังนั้นไปบ้านพักของอังเดรคนไร้บ้านที่อาศัยอยู่ตรงแท้งน้ำของชุมชนเพราะคิดว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ แต่ใครจะไปเชื่อว่าหญิงปริศนาซึ่งตอนนี้ทุกคนเรียกเธอว่าแม่ก็ได้ตามมาถึงที่แท้งน้ำของชุมชนฉีกกระชากแขนของอังเดรแล้วก็ไล่ตาม เอ เจ กับแทสไป ทั้งสองคนวิ่งหนีขึ้นไปบนแท้งน้ำเมื่อไปถึงด้านบนสุดแล้วแม่ก็วิ่งตามขึ้นมา เอเจรู้ว่าแม่ต้องการตัวของแทสเพราะมันคิดว่าแทสเป็นลูกของเธอจึงตัดสินใจผลักแทสให้ตกลงจากแท้งน้ำส่วนตัวแม่ก็รีบกระโจนลงตามแทสไปเธอใช้ร่างของเธอนั้นรองรับตัวไม่ให้แทสนั้นกระแทกพื้นดินอยู่ด้านล่าง จากนั้น เอ เจ ก็รีบวิ่งลงมาเพราะเขารู้ว่าแทสนั้นยังไม่ตายเขาจึงขอโทษขอโพยเธอโดยอ้างว่าไม่มีทางเลือกและตัดสินใจไม่ทัน จังหวะนั้นแม่ก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็ล็อกคอ เอ เจ กดนิ้วเข้าที่ลูกตาทั้งสองข้างของ เอ เจ จนเขานั้นเสียชีวิต แม่เดินเข้ามาหาแทสจะพาเธอกลับไปที่บ้านไปยังโพรงใต้ดินแต่แทสก็ปฏิเสธที่จะกลับไป เธอได้หยิบปืนที่ตกอยู่ตรงข้างกายจรดปืนเข้ากับใบหน้าของแม่และแม้ว่าจะมีเศษเสี้ยวหนึ่งที่เธอคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่น่าสงสารแต่เธอนั้นก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกปืน เหตุการณ์ความสยองขวัญความระทึกขวัญและปริศนาของบ้านเช่าก็จบลงณตรงนี้ Barbarian ก็เป็นหนังจากค่าย twentieth Century Studio นะครับฉายรอบปฐมทัศน์ที่งาน San Diego Comic-Con เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะ และก็เข้าฉายในสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ เก้า กันยายนในปีเดียวกันครับหนังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะฮะ โดยนักวิจารณ์นั้นต่างก็ชื่นชมในตัวของแซค เครกในฐานะที่เป็นผู้กำกับและคนเขียนบทหนังเรื่องนี้นะครับ ตลอดจนมีการชื่นชมการแสดงของนักแสดงทุกคน โดยเฉพาะการแสดงอันยอดเยี่ยมของแคมเบล หนังนั้นทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศไปแล้วมากกว่า สี่สิบสอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในทั่วโลกนะครับ ซึ่งมีงบประมาณในการสร้างเพียงแค่ สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองครับ และก็แน่นอนว่า Barbarian นั้นเป็นหนังที่มาจากค่าย twentieth Century Studio ซึ่งอยู่ในมือของดิสนีย์นะครับ และถึงแม้ว่าไม่ได้เข้าฉายในประเทศไทย แต่พวกเรานั้นก็ได้รับชมหนังเรื่องนี้จากทาง Disney Plus Hotstar ได้ที่บ้านของตนเองด้วยครับ จากนี้ก็ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือแซค เครกนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือสารคดีเรื่อง The Gift of Fear ในหัวข้อที่ส่งเสริมให้ผู้หญิงนั้นมีความเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะฮะและไม่เพิกเฉยต่อจิตใต้สำนึกภายในที่มันห้ามไม่ให้เกิดความสัมพันธ์หรือการมีปฏิสัมพันธ์ในแต่ละวันกับผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตครับซึ่งสิ่งนี้นะฮะก็ได้แสดงออกมาจากการสนทนาระหว่างแทสกับคีธในคืนแรกที่ทั้งสองคนนั้นพบกันด้วยนะครับ Barbarian ก็เป็นหนึ่งในหนังระทึกขวัญที่จะสร้างความประหลาดใจให้กับคนดูเป็นอย่างมากครับและนี่คือความมหัศจรรย์ของโครงเรื่องที่มันมีการซ้อนทับกันนะฮะและการเล่าเรื่องออกมาได้อย่างที่ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ ไอเรื่องของการหักมุมอะไรเนี่ยนะฮะรับรองว่าหนังเขาจัดเต็มมาตลอดครับโดยเฉพาะหน้าหนังที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องของหญิงสาวมาเช่าบ้านหลอนนั้นมันก็แค่เป็นส่วนเล็กๆนะฮะและเชื่อว่าหลายคนที่ดูไปก็ต้องมีการคาดเดาว่าถ้าหากบ้านนี้ไม่ใช่บ้านผีสิงเธอก็น่าจะถูกชายที่เช่าบ้านก่อนหน้านี้นะฮะกระทำการทารุณเธอภายในบ้านหลังนี้เป็นแน่แท้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่ครับ ไอ้พล็อตเรื่องของหญิงสาวและชายหนุ่มที่เข้ามาเช่าบ้านซ้ำกันนั้นมันก็เป็นแค่เนื้อเรื่องย่อยส่วนหนึ่งซึ่งมันไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสามของเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับและมันยังมีอะไรอีกเยอะแยะให้เราได้ดูจากหนังเรื่องนี้ฮะ ส่วนนักแสดงนั้นนะฮะแค่เห็นชื่อบิลสกากาดกับจอร์เจียนาแคมเบลก็คุ้มค่าที่จะสละเวลาในการดูหนังเรื่องนี้หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วแหละนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันเสียดายนะครับที่เราได้เห็นบิลสกากาดในหนังเรื่องนี้น้อยเกินไปครับ บอกตามตรงนะฮะพอเห็นหน้าพี่แกในหนังเรื่องนี้ในช่วงแรกเรานั้นรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจแกเลยนะครับก็เพราะว่าไอ้บทบาทที่แกเล่นเป็นตัวตลกปีศาจนะฮะในเรื่องอิดนั้นมันยังฝังใจเราอยู่เลยนะครับเราเพียงแค่แต่เฝ้าดูว่าเมื่อไหร่ไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันจะจัดการผู้หญิงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในเรื่องการออกแบบหญิงที่เรียกว่าแม่นะฮะที่ถูกขังในโพรงใต้ดินเป็นเวลาถึงสี่สิบปีนั้นนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เราเห็นการออกแบบในลักษณะนี้มาหลายครั้งแล้วนะฮะอย่างชัดเจนที่สุดก็คือไอตัวกอลัมในเรื่อง The Lord of the Ring นั่นแหละนะครับ ส่วนในด้านความระทึกขวัญหรือจังหวะสยองขวัญนั้นหนังก็ทำได้ดีนะฮะโดยเฉพาะในช่วงต้นมันมีเสียงดนตรีประกอบที่ทำให้ตกใจและจังหวะจัมป์สแกร์อยู่ด้วยนะครับเราจึงรู้สึกว่ามันเหมือนการดูหนังผีเลยทีเดียวนะฮะแต่เมื่อหลังจากหนังนั้นเขาบิดให้เป็นความระทึกขวัญก็กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด monster หรืออะไรก็ตามที่เราจะเรียกฮะมันก็ทำให้เรานั้นระทึกได้ดีพอสมควรเสียดายที่ไอ้เจ้าตัวประหลาดเนี้ยมันจัดการง่ายไปซะหน่อยนะครับ ผมชอบบรรยากาศของเรื่องนะครับชอบการให้สีให้แสงของหนังมากๆมันดูสว่างมันดูกระจ่างตามันดูแล้วไม่อึดอัดนะฮะต่างกับการที่เราดูหนังแนวนี้ทั่วไปที่ชอบทำให้สีนั้นมันมืดมันอยู่ในโทนมืดบางทีมันดูแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารำคาญครับ ส่วนเรื่องที่ผมนั้นไม่ชอบเลยนะฮะก็คือมันรู้สึกว่ามันมีช่องโหว่ของเนื้อเรื่องอะไรบางอย่างมากเกินไปครับก็คือไอ้พฤติกรรมงี่เง่าของตัวละครนะฮะยกตัวอย่างเช่นนางเอกของเรื่องนั้นน่ะมันเดินเข้ามาในพื้นที่ที่เธอกลัวหรือยืนจ้องมองเจ้าไอ้ตัวประหลาดเนี่ยมันจัดการกับผู้ชายร่วมเช่าบ้านของเธออย่างโหดเหี้ยมทารุณแบบเธอนั้นไม่ยอมวิ่งหนีฮะ หรือไอ้การที่ เอ เจ วิ่งหนีแม่แล้วก็ไปเจอกับแฟรงค์ที่นอนอยู่บนเตียงในอุโมงค์เขาก็ยังมีกระจายไปช่วยเหลือนะฮะส่วนไอ้ตัวแม่นั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนในจังหวะนี้ไหนจะเป็นพฤติกรรมของตำรวจที่งี่เง่าไม่ยอมช่วยเหลือประชาชนซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะฮะมันก็ผิดกับสามัญสำนึกโดยทั่วไปของความเป็นจริงมากที่สุดเลยนะครับแต่ก็อย่างว่าล่ะฮะนี่มันคือภาพยนตร์มันคือหนังถ้าตัวละครไม่แสดงพฤติกรรมเหล่านี้ออกมาเนื้อเรื่องนั้นมันก็ไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับถ้าเป็นคนดูมันก็รู้สึกว่ามันหงุดหงิดใจมากๆเลยครับ ในระหว่างที่เราดู Barbarian จบลงมันก็แอบคิดไปไม่ได้เลยนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างของหนังนะฮะมันเหมือนกับหนังหลายเรื่องที่เราเคยดูมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นการจับหญิงสาวมากักขังไว้ในห้องใต้ดินซึ่งมันก็สอดคล้องกับหนังเรื่อง Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายที่ชายชราตาบอดจับหญิงสาวมาขังเอาไว้แล้วก็ฉีดน้ำเชื้ออสุจิของตัวเองนั้นเข้าไปที่ช่องคลอดของเธอครับก็หวังว่าจะให้ตัวเองนั้นมีลูกนะฮะ และประเด็นในเรื่องของคนที่แอบมาใช้ชีวิตอยู่ในใต้ดินของบ้านซึ่งพาราไซต์ชนชั้นปรสิตเขาก็ได้เล่าเรื่องนี้เอาไว้เช่นกันครับ ส่วนพล็อตเรื่องนะฮะที่ตัวละครไปเช่าบ้านแล้วก็เจอดีไม่ว่าจะเป็นเจอผีหลอกหลอนหรือเจอคนโรคจิตอะไรประมาณนั้นนะฮะมันก็โคตรที่จะมีเยอะในโลกของภาพยนตร์เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นโดยรวมแล้วนะฮะ Barbarian ในด้านของความแปลกใหม่ของเนื้อเรื่องหรือการสร้างความประหลาดใจให้กับคนดูนั้น Barbarian จึงไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มากนักนะครับแต่สิ่งที่น่าประทับใจก็คือวิธีการเล่าเรื่องของหนังนั่นแหละนะฮะที่มันมีความแปลกใหม่ที่มันสามารถทำให้เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะธรรมดามันมีความพิเศษขึ้นมาได้จนสามารถยกระดับให้ Barbarian นั้นกลายเป็นหนังระทึกขวัญที่น่าจับตามองเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ท้ายที่สุดนะฮะหนังเรื่องนี้ก็ยังได้แอบส่งสารสำคัญบางอย่างมาให้กับเราคนดูด้วยนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองซึ่งมันก็เป็นหัวเชื้อหลักในการสร้างสรรค์บทภาพยนตร์ของเรื่องนี้ดังที่กล่าวไปในช่วงต้นนะฮะ แต่สารสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือการตัดสินหรือการตีตราของผู้คนว่าใครนั้นจะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวนั้นจะเอาอะไรมาตัดสินนะฮะโดยการตั้งคำถามว่าคนดีที่ทำเรื่องเลวๆหรือในสถานการณ์คับขันจนทำให้คนดีทำเรื่องเลวเพื่อให้ตัวเองรอดชีวิตเราจะเรียกคนดีนั้นว่าเป็นคนดีได้หรือไม่คำถามนี้เป็นหน้าที่ของคนดูเท่านั้นที่เป็นผู้ตอบครับ สามารถรับชม Barbarian ได้ทาง Disney Plus Hotstar ซึ่งมีภาคไทยด้วยนะครับ ส่วนทางช่อง Super Review Channel ก็ขอให้คะแนนความชอบ Barbarian เอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปสปอยและคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ